ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมหายหน้าหายตากันไปนานเลยคิดว่าจะพูดเปิดคลิปไม่ได้ซะแล้วนะครับ <laughs> ก็ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะวันพฤหัสนะฮะเอาง่ายๆคือวันพฤหัสแพ็คใหม่มาว่านำทัพโดยพาตินี่คันโตนาแล้วก็เดียโก้ฟอร์ลันว่ะฟอร์ลันว่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะมัน collab กับอนิเมะอะ มาเหมือนร่างอ่ะลุมบิดิเก้เฮ้ลุมบิดิเก้อีกแล้วนะฮะผม แต่ว่าถ้าเป็นร่างอนิเมะนี่มันจะอยู่ได้2 สัปดาห์เอ้ย7 2 14อ๋อมันอยู่ได้3อยู่3 สัปดาห์นะครับแต่ถ้าเป็นธรรมดานี่ก็จะอยู่7 วันว่ามันจะได้ถ่ายโอนอย่างอื่นมาด้วยไปด้วยนะ ก็เขาบอกว่าพาตินี่มันก็เก่งนะร่างเก่าเก่งแต่ว่า AI มันไม่มีเหมือนร่างใหม่อะครับผม AI อะตรงเนี้ยเห็นป่ะข้างล่างเนี่ยป่ะ AI Player Style อะ มันไม่มีอ่ะไม่ใช่สไตล์สิโอ้คุณลั่นไปหมดละตอนนี้ผมก็มีงบอยู่ 5,797 นะครับผมอยากจะแบบชิงโชคอ่ะเน้นเข้าชิงอ่ะอยากเข้าร่วมสักนิดนึงก็ยังดีอ่ะเอาไงดีวะคุณเอาไงดีวะสุด333ว่าอยากได้พาตินี่ตัวเดียวอ่ะคันโตน่าผมมีอยู่แล้วจากคลิปที่แล้วนู่นอ่ะ ไม่ก็ดิโก้ฟอรันเป็นโกโบเชอร์ป่ะเอ้ยโกโบเชอร์ว่ะเอาเรื่อง ความแข็งก็มีนะถนัด2เท้า ดิโก้ฟอรัน เอาฟอรันกับพาตินี่มานี่คือหวานเจี๊ยบเลยครับผมมาเราเริ่มสูตรกันเลย333นะแต่เป็น333แบบ3คน3คน3ครั้งแล้วก็กด900ทองอีก3ทีนั่น3ไปล่ะมาเลยครั้งแรกไป1 2 3มันดีเลย์ช้าๆจังเลย1 2 3 1 2 3มา1 2 3แล้วกดค้างไว้3วินะครับ1 2 3มา900ทองแรกแตก2เลยได้ไหมได้ไหม อือฮือ เข้ม โชว์ทามมา1อันว่ะ มาแบบไม่ต้องกดละแค่กดค้างไว้แล้วกัน1 2 3มาให้หน่อยซักตัวก็ยังดีไม่เอาคันตัวหน้าเพราะผมมีแล้วเฮ้ยทีที่2มาว่ะฮัลโหล ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะทุกคน เฮ้ยขึ้นภูขึ้นสีขอพาตินี่ไม่ก็เดียโก้ฟอร์ลั่นน่ะลั่นน่ะคันโตน่ามีอยู่แล้วเฮ้ยเดียโก้ฟอร์ลั่นนะฟอร์ลั่นมาว่ะเฮ้ย เอาละครับฟอร์ลันมาขอพาตินี่ได้ไหมได้ไหมไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะอยากได้พาตินี่มากเลยนะครับผม ตอนแรกเขาบอกว่าอะไรนะพาตินี่จะมากับ skill อะไรนะบิตเคอร์เลอร์เดอะบิสเกตรูดนะโอ้โหแต่ไม่มาว่ะมาขอพาตินี่มาว่ะเป็น phenomenal pass นะครับก็ถือว่าดีนะเฮ้ยมาปะ คิดว่าจะเป็นสีสดใสนะมันสีหมองหม่นว่ะ เลเซอร์มาโอ้ข้างในสีแดงไม่มีหรอก การ์ดไฮไลท์ธรรมดาทั่วไป เป็นการ์ดไฮไลท์ธรรมดาทั่วไป <sighs> มาเว้ยพาตินี่พาตินี่มาเถอะประหยัดทองให้ผมเถอะว่าละพี่โคอย่าทำร้ายกันเลยอย่าทำร้ายกันเลย ไม่ได้เปิดนานนะครับผมห่างหายมาโอ้โห เอาวะข้างในสีเขียวว่ะ มันลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะได้พาตินี่เหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่านะฮะ โอ้โหสีแดงมันไม่มีใครใส่สีแดงดิไฮไลท์อย่างเดียว ทุกคนตรงไหนดีวะ มาว่ะเอาใหม่วันหนึ่ง ช้ามากเลย2 3 1 2 3 1 2 3สูตรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของเราต้องแตกมาอีกตัวหนึ่งหรือไม่ โอ้โห นิดเดียวเอง เฮ้ยไม่ได้เลยเหรอ ให้ไม่กันไม่ได้จริงๆเหรอไม่ต้องรอตั้งสูตรไม่ต้องอะไรนะครับไม่อยากได้คันโตน่าอยากได้พันตินี่นะเอ้า โอ้โหหมองหม่น ข้ามเลย ข้ามเลยว่ะ เดโก้ฟอร์รันอยากได้พาตินี่อ่ะอยากได้พาตินี่อ่ะแล้วใครเชิญผมมาวะ300สุดท้ายแล้วครับ สุ่มๆไปเลย เสียไป 5,700 ทอง ถือว่าก็ยังดีนะยังดีเพราะว่าเราได้เดโก้ฟอร์ลันนะ100ทองนี้สุดท้ายแล้วออกถือว่าโคตรดีได้2เหมา2อุ้ยเหลือ88แล้วเหรอ กูกดเพลินขนาดนั้นเลยเชียว มาเถอะ เอ้า แม่ถ้าเขียวนี่แจ๋วเลยนะ แหมถ้าเป็นแบบสีเขียวๆสีสดใสนะข้างบน หวานเจี๊ยบ โอ้ยได้เดียโก้ฟอร์ลันมาว่ะทุกคนผลประกอบการครั้งนี้ก็ถือว่า ก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้ลูกนี้กดสลับซ้ายขวาซ้ายขวาดีกว่าว่ะใครเชิญมาเนี่ย ใครเชิญผมมายังไม่เล่น <laughs> กูงอม กดไปถึงขั้นนี้แล้วเราก็ควรหยุดเพียงพอเท่านี้ฮะ เราควรหยุดพอเท่านี้ฮะขายให้หมดฮะ ตัวที่เราไม่ได้ใช้ทั้งนั้นเลย โอ้ได้เดียโก้ฟอร์ลันมาว่ะกองหน้าโคตรเยอะแล้วอะไม่อยากได้แล้ว อยากได้พาตินี่อะ hole player เขาบอกว่าทีเด็ดนะ ไป ขายไปก่อนขายไปก่อนทุกคนก็ถือว่าสูตร333ก็พอใช้ได้อยู่นะเฮ้ยเกือบลบ โอ้ลบไปเราก็ไม่มีผลนะเราล็อกไว้อยู่ สูตร333ว่ะ สูตร333พาเครียด พาไมเกรนขึ้น ได้เงินมา 200,000 GP งบน้อยใช้สอยประหยัดครับผมทุกคนแต่ว่าเราก็ได้เลโก้ฟอร์ลันมานะครับนี่เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเฮ้ยแต่ได้ Platini ก็ดีนะได้ Platini ดีผมกลัวเหมาว่ะ กลัวมันล้อหลอกแล้วเราเหมาอ่ะอย่างเงี้ยแล้วแพ็คอนาคตมาดีๆมานี่ก็คืองอมนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไป คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอลุ้นนะครับ ช่วงนี้งอมว่ะงอมจัดเลยอ่ะโคตรงอมงอมจากแพ็คอะ <laughs> งอมมากเลยอ่ะอุตส่าห์กลับมาพี่โค โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ